สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้มาโรงงานเสียงกลางนะครับ เพราะว่าผมมาเอาตู้เบสด้านหลังนะครับ ก็เป็นโซนที่ อ่า ตรงด้านหลังผมนะครับ มันก็จะมีอ่าเบสนะครับ ที่พ่นเบสแล้วก็พ่นกลาง ตรงนี้จะเป็นกลางนะครับ ตรงที่จอดรถนั่นจะเป็นเบสนะครับพี่ๆน้องก็ได้ทำการพ่นนะครับ ผม ตอนนี้ก็เป็น หกจุดสี่ นะครับ ผมก็ถือว่า สอง สี่ หก แปด นะครับ ประมาณ แปด ใบนะครับ ด้านในก็เยอะแยะนะครับ ที่เรามาเตรียมงานไว้ด้านในนะครับ ผม เดี๋ยวผมพามาดูไม่กล้าเข้านะครับ โดนเดี๋ยวโดนสีนะครับ ผม นี่นะครับ เป็นช่างนะครับ มือปืนนะครับ ผม ก็ด้านในนะครับ โซนด้านในก็จะมีเยอะแยะนะครับ ที่เรามาเตรียมขึ้นของไว้นะครับ ผมก็ประมาณนี้ด้านหลังเลยนะครับ ผม ก็งานนะครับ ที่ร้านผมจะขึ้นไว้ทีละยี่สิบสามสิบนะครับ แต่ละล็อตละล็อตนะครับ จะแบบมีของในสต็อกไว้เลยนะครับ ผมนี่ก็คือเยอะมากเลยครับ นี่ก็กำลังจะขัดและก็ทำสีตัวนี้ลูกค้าจองไว้หมดแล้วนะครับ ผมตัวนี้ลูกค้าจองไว้หมดแล้วนะ ด้านหลังผมตัวนี้เป็นสิบสองตู้แขนไลอาเลนะครับ ตัวนี้ ผมก็ต้องกลับแล้วนะครับ เพราะว่านะผมขึ้นรถแล้วนะ ก็มาถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูพอประมาณนะครับ ผม เมื่อวันน่ะอ่า เพราะว่าไม่ไม่กล้าเข้านะครับ ตรงนี้มันมีสีนะครับผม สีนะครับ ด้านหลังผม อ่า มันก็มีตัวที่พ่นเสร็จแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวผมพามาดู อ่า ตัวโซนด้านในนะครับ ผมก็จะเป็น เฮ้ยหัวเข่าเลย นี่ก็จะเป็นหกคูณหกนะครับ ตอนนี้ก็ลงแค่รองพื้นนะครับ ยังไม่ได้พ่นสีระเบิดนะครับ แล้วก็มีตู้แขนไลเลสิบห้านิ้วนะครับ ผม <laughs> นี่ต่างคนก็อยากถ่ายนะครับเนี่ยนะผมก็ถ่ายด้วยนี่ดูครับขับรถถ่าย <laughs> อ่ะพี่ๆประมาณพอประมาณนะครับ ผมต้องกลับนะครับ นี่ก็มาเอาเบสกลับไปทำที่ร้านนะครับ ผมเนี่ย อ่ะพี่ๆน้องๆก็ถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe กดติดตามให้ผมนะคลิปนี้บ๊ายบายครับผม